ครับผมก็ ขออนุญาตนะครับแชร์สิ่งที่ซอถามนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ จะกลับไปดูผลการวิ่งนะฮะของวันที่มันผ่านมาได้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นผมขอแชร์นิดหนึ่งนะครับ แชร์หน้าจอให้พวกเราดูนะครับ นี่ก็ นะครับก็คือถ้าหน้าจอนาฬิกาเราเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็เข้าไปที่ นะฮะแอปของ Garmin Connect นะครับ คือตัวนี้นะครับที่ลูกศรชี้เนี่ยฮะ นะฮะคลิกเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับ แล้ว สิ่งที่เราจะได้เห็นนะฮะก็คือ ถ้าข้างหน้าข้างบนเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็น รายงานนะฮะเกี่ยวเรื่องของ นะครับในการออกกำลังกายณปัจจุบันของเรานะครับ ทีนี้เราแตะเลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับ เลื่อนขึ้นไปข้างบนนะฮะตอนนี้บอกข้อดีของนาฬิกาการมินนิดนึงนะครับ ในเกี่ยวกับเรื่องของการนอนเนี่ย นะครับ ที่จะให้คะแนน Vitality ที่ PA นะครับเขาโพสต์อยู่เมื่อวานนะฮะก็คือเกี่ยวเรื่องของการหลับ ถ้าเราใส่นาฬิกาในตอนนอนด้วยเนี่ยนะครับ เขาจะจับนะฮะไม่เกี่ยวเรื่องของการหลับนอนด้วย ถ้าเราหลับได้ประมาณ 7 ถึง 8 ชั่วโมงนะฮะก็จะได้วันละ 50 คะแนน นะสูงสุดถึงพันกว่าคะแนนนะต่อปีเลยนะครับ นี่ก็เป็นข้อดีของนาฬิกาเล็กหนึ่งแต่ ข้อเสียมันคือตอนกลางคืนนะเราต้องใส่นาฬิกานะครับ ทีนี้นะครับเราก็เลื่อนดูว่าอย่างที่ซอเนาะจะนะครับดูผลเกี่ยวเรื่องของการวิ่งวันอื่นๆนะครับ เรามาสุดนะฮะตอนนี้ก็คืออันนี้นะฮะเป็น 7 วันล่าสุด นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายของเรานะครับ อของซอนะครับ ผลในเกี่ยวกับเรื่องของการ ที่นะครับไปวิ่งเราจะดูที่โหมดช่องวิ่งนะฮะตรงนี้นะครับ แล้วก็แท็บนิ้วนะฮะ นิ้วแท็บไปครั้งหนึ่งนะครับที่การวิ่งเนี่ย แท็บไป นะครับ แท็บไปปุ๊บนะครับ ก็จะเห็นนะฮะ ในเกี่ยวเรื่องของการวิ่งนะครับ เขาจะแบ่งเป็นเมนูฮะ7วัน 4 สัปดาห์หรือว่า 1 ปี สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับว่า ผลการวิ่งของเรา แต่ละวันแต่ละสัปดาห์หรือว่าทั้งปีเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ ไอ้ตรงเป็นผลตรงกลางเนี่ยนะฮะก็จะเป็นในเกี่ยวกับเรื่องของการ ที่เรานะครับ ดูผลเฉลี่ยรายวันได้นะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ว่าเฉลี่ยรายวัน 1.8 กิโล นะครับระยะทางทั้งหมดเนี่ยนะครับใน 7 วันหรือว่า 1 สัปดาห์เนี่ย 12 กิโล แคลอรี่รวมเท่าไหร่สำหรับการวิ่งนะครับ อาจจะไปดูผล 4 สัปดาห์ก็ได้นะครับ อันนี้ลองทำให้ดูนะครับเนี่ยก็จะเป็นในเกี่ยวเรื่องของการ 4 สัปดาห์เป็นยังไงนะครับ 1 ปีเป็นยังไง นี่นะมันคือข้อดีของการที่เรามีนาฬิกานะครับเราบันทึกไว้ทุกครั้งนะครับ ก็จะมีให้ดูด้วยนะครับ เป็นเดือนเป็นปีนะครับ ที่ผ่านๆมาเลยว่าจำนวนระยะวิ่งแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้ไปดูเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนเสริมเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วกัน แต่ว่าเราจะดูนะ7วันเนี่ยครับเราก็ต้องมาเมนูตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ที่ 7 วันนะครับ แท็บไปทีนึง ทีนี้ซอก็จะดูนะว่าไอ้วันที่เราวิ่งเนี่ยครับ มันมีนะฮะอย่างนะครับบ้านฉางการวิ่งนะครับ ก็เมื่อวานนะฮะวันที่ 1 พฤษภา อันนี้เข้าเรียงตามภาษาไทยนะครับ ก็คือวันที่ 1 เดือน 5 ปี 64 นะครับ เราเริ่มวิ่งเวลา 5:30 นะครับ ระยะเวลา 25 นาทีนะครับ แล้วก็จำนวนกิโลเนี่ย3นี่ฮะเราก็เลื่อนดูก็ได้ครับว่าในเดือนที่ผ่านมาของเดือนในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ใน 7 วันที่ผ่านมาเนี่ยเรานะวิ่งอะไรยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของที่เราอยากต้องการดู สมมุติตัวอย่างนะครับ วันที่ 26 ของซอเนี่ยนะครับซอจะดูอย่างของผมวันที่ 26เนี่ยคือตัวนี้เนาะนะครับ แต่วันที่ 28 ผมจะมีหลายรายการนะครับ วิ่งเพราะวันนี้ผมวิ่งลงเป็น interval นะครับ ในวันเวลาเดียวกันนะครับ มันก็เลยเป็นวันที่ 28 นะครับ ส่วนใหญ่ ผมจะไปดูวันที่ 26 นะครับ ผมก็แท็บไปดูตรงข้างล่างนี่เลยครับ 26 4 6 4 เวลา 17:20 เนี่ยนะครับ ก็คลิกเข้าไปดูนะครับ ตรงนี้นะฮะเราก็สามารถนะครับบันทึกข้อมูลตรงนี้นะครับซอคือพูดง่ายว่าเราแตะข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปอีกหน่อยนะมันก็จะเห็นข้างในว่าเราเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับ ส่วนวิธีการอื่นเดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับกลัวจะสับสนนะครับสำหรับตอนนี้เวลานี้นะครับก็นะครับโอเคนะครับสำหรับเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ